สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ ห่างเหินไปสนานนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง ความผิดร้ายแรงนะครับ ตาม พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะครับ มาตรา 119 ที่มีการปรับปรุงแก้ไขนะครับ เมื่อปี 2551 นะครับว่า ถ้าลูกจ้างทำความผิดยังไง ที่เรียกว่าความผิดร้ายแรง และนายจ้างเนี่ยสามารถเลิกจ้างได้ โดยไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้า และไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยนะครับตามกฎหมายนี่เขาเขียนไว้ว่ามาตรา 119 นายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย ให้แก่ลูกจ้าง ซึ่งเลิกจ้างด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งดังต่อไปนี้ วงเล็บที่ 1 ทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดอาญาโดยเจตนาแก่นายจ้าง ข้อ 2 จงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย ข้อ 3 ประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรงจำนะครับอย่างร้ายแรง ต่างจากข้อ 2 นะครับ ข้อ2เนี่ยเสียหายเฉยๆนะครับ ข้อ 4 ฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานระเบียบหรือคำสั่งของนายจ้าง อันชอบด้วยกฎหมายและเป็นธรรม และนายจ้างนั้นเนี่ยได้เคยตักเตือนเป็นหนังสือแล้ว เว้นแต่กรณีร้ายแรงนายจ้างไม่จำเป็นต้องตักเตือน หนังสือเตือนให้มีผลได้ไม่เกิน 1 ปีนับตั้งแต่วันที่ลูกจ้างกระทำความผิด นะครับ ข้อ 5 ละทิ้งหน้าที่เป็นเวลา 3 วัน